สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพุธที่7นะครับตุลาคม 2563 ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ผมบ่ได้ไปตลาดนัดโคกระบือครับแต่ว่ามื้อนี้นะผมมาเฮ็ด จิตอาสาครับทำความดีนะครับ ให้ กับพื้นที่นี้ครับแล้วก็ผมพาพี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้นะครับอำเภอกุดรังเฮานะครับมีการพัฒนาครับแล้วก็มีการเฮ็ด ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็มีการตัดหญ้าครับโดยส่วนราชการต่างๆครับมาเบิ่งกันว่าบรรยากาศเป็นไงครับ นะครับอันนี้จะเป็นบริเวณนะครับของ สนามฟุตบอลนะครับของอำเภอกุดรังเฮานะครับแล้วก็อันนี้คือทีมงานนะครับเป็นบริการน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มอย่างที่นะครับ คือตอนนี้นะครับก็อันนี้เป็นทีมของผู้นำชุมชนครับ นำเครื่องตัดหญ้ามานะครับแล้วก็ ให้ผู้ชายตัดหญ้าครับผู้หญิงเป็นคนกวาดพี่น้องครับแล้วก็หญ้าที่ได้คนก็ใส่ในหลังรถนะครับเอาไปให้งัวควายกินได้ครับพี่น้องนะครับ เมื่อนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความร่วมมือดีครับ มีแต่คนขยันขันแข็งครับ ครับอันนี้ครับก็ถือว่า เมื่อนี้คือพื้นที่เขากว้างพอสมควรครับคนจะแบ่งโซนกันครับว่าแต่ละหม่องนะแต่ละหมู่บ้านนะครับรับผิดชอบหม่องใดสินะครับ เอ้าสวัสดีครับพ่อ โอ้ยบ่พอกันโดนนะพ่อเนาะ คือเก่าปะครับอ้วนคือเก่านะครับ เอานะครับวันนี้นะครับก็ถือว่า ผมนะครับก็ เคยเห็นงานร่วมกับชุมชนนะครับในตำบลกุดรังเขานะครับเป็นตะกี้โครงการไทยยั่งยืนครับกันผมจากคนนำชุมชนเกือบทุกหมู่บ้านนะครับที่นี่นะครับ เมื่อนี้บ่ได้ไปทำมาหากินครับพี่น้องแต่ว่ามาซอยเหลือนะครับ มาซอยเหตุงานซอย หน่วยงานราชการครับพี่น้องครับวันนี้ครับจิตอาสานะครับทำความดีด้วยหัวใจครับวันนี้คนที่เอาหญ้าไปให้งัวกินพี่น้องนะครับ ตัดหญ้าแล้ว เอาหญ้านี่งัวกินอยู่บ่แม่ กินอยู่บ่ครับ เอาผมว่ากินอยู่
ไปเด้อว่าผลเจ้าหลายอยู่
แม่นบ่ครับ ผมจองหญ้าเด้อเด้อ <laughs> อันนี้พ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับเอานะครับเพิ่นนะครับพากันมาตัดหญ้าครับนะครับก็เอาหญ้าขึ้นรถไปนะครับวันนี้นะครับ ถือว่า แบ่งโซนกันนะครับได้ดีพอสมควรนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดอ้อมอำเภอแล้วอยู่นี่นะครับ ทางหน้าอำเภอกับพี่น้องครับเดี๋ยวผมว่าพี่น้องเบิ่งนะครับ จะมีทีมงานบริการน้ำดื่มครับน้ำหวานน้ำหยังวันนี้นะครับนี่นะครับ แสดงว่าโซนนี้เป็นโซนของบ้านกุดลังครับ วันนี้นะหมูหันนะครับก็ จะมีหมู่บ้านโซนหนึ่งรับผิดชอบทั้งหนาครับหนาอำเภอกุดลังครับจะเป็นอาจจะเป็นด้านโนนสะอาดครับทั้งโซนหุ่นนะครับแล้วก็ เมื่อนี้นะครับ อ้าว ลงคลิปแล้วแม่แต่เบอร์ว่าไงของเนื้อในช่องหมูหันนะครับ เบิ่งได้ขายโง่แม่มื้อนี้เบิ่งเจ้าของนะครับมื้อนี้นะครับ
จังไดเปิดสนามไหมใครแน่บ่
อันฝนตกทุกมือแม่
เด้
ฝนตกค่ำทุกมือ
นี่นายหอยมากบ่
มีอยู่ครับแม่มีอยู่
ค่ะ
เอาขอบคุณครับที่ถามข่าว
เด้อ
ครับผมนะครับเอาอบอุ่นครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ เอาพี่น้องครับวันนี้จะเป็นโซนข้างอำเภอครับแต่มี ทีมงานครับมาตัดหญ้าครับจะเป็นการเฮ็ด ตัดหญ้าเพื่อให้มันสะอาดสะอ้านครับพี่น้อง ถือว่าโซนทั้งนี้เครื่องตัดหญ้าหลายครับหลายโซนนะครับ เอานะคนกระไรอยู่ครับคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้นะครับ
ว่า
คนงามคนงาม
ผู้หายค่ะ
แมนบ่ครับผู้ให้บ่ครับ เอาสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับชื่อหยังครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาน้องได้ยินข่าวเป็นนักร้องกันป่ะครับ
แมนค่ะ
นักร้องอยู่ค่ายไหนครับตอนนี้
อยู่ค่ายบีบีสารคามเรคคอร์ดค่ะ
PB สารคามเรคคอร์ดมันป่ะครับตอนนี้เพลงหยังที่เป็นเพลงของเจ้าของไหมครับผลงานเจ้าของ
กำลังสิออกค่ะ
เอาซื้อ
เพลงยาสีน้องเด้อค่ะ
ยาสีน้องเด้อ
ค่ะ
เอาไออยากฟังจากท่อนหนึ่งได้ป่ะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะค่อยฟังก่อนออก
ในอันซื้อยังครับซื้อยังก่อน
บิวตี้ค่ะ
น้องบิวตี้เนาะอยู่ค่าย BB สารคามเรคคอร์ด
ค่ะ
เอาโอเคนะครับเดี๋ยวฝากเบิ้งนะครับ <laughs> เอานะครับผ่านผมก็เห็น น้องนะครับเป็นนักร้องพี่น้องครับเป็นนักเรียนอยู่ นะครับอยู่เรียนบอกคอครับ สวัสดีครับคุณแม่
เอา
เอานะเพิ่นกำลังเฮ็ด
เอา
คือตอนนี้ทางพุ่นก็มีครับเพิ่นก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับพุ่นครับเพิ่นก็ไปนะครับ ทางพี่ก็มีครับพี่น้องนะครับ ถือว่ามาหลายพอสมควรแล้วครับมื้อนี้นะครับ เอานะครับผมอยากให้เบิ่งเรื่อยๆบรรยากาศนะครับ เอานะครับวันนี้จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับสำหรับมาพัฒนาพี่น้องครับมองนี้จะเป็นป้าหญ้าไอ้ป้าที่หกพอสมควรครับพระเจ้าปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้ผมกำลังพัฒนานะครับ โอ้นะครับ
ฮะ แม่งก็ บ่
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
โฆษณาสินค้านะครับ
บ่มีหยังขาย
เอาคือว่าติดโซลาร์เซลล์ข้อที่เราบอก
อ๋อโหกติดคือเก่า
ราคาย่อมเยาป่ะครับ
ครับราคาลดลงตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์
ตามท้องตลาดแต่ถ้าหมูหันฟาร์ม ใส่บริการก็อาจจะลด 50%
ลด50%
ครับ
โอ้ครับครับครับ <laughs> เอานะครับวันนี้เพิ่น
ทิมแล้วขัดปล่อยไว้มันก็
กำลัง
ให้จะไปเรื่อย
ไอ้ นี่ครับพัฒนากันนะครับมีการตัดหญ้าครับวันนี้
หมูทอดแป๊บเดียว
ลืมไทยก่อนไทยเห็นตัวพอเนาะแต่ว่านี่คือนี่แปลนครั้งแล้วพอมันนี่ นะครับตัวนี้คือนี่ ต้องหันหกนี่คือนี่แปลนครั้งกับที่นี่นะครับผมเบิ่งแล้วนะครับ พอมีแต่หญ้านี่คือสูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมาทายตอนเสร็จแล้วนะครับที่นี่ <laughs> โอ้หญ้าสูงครับเนาะครับ หญ้านี่งัวเขากินเมื่อไหร่แม่
มันมาตัดเอาไปให้งัวละจ้ะนี่
แม่นปะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ <laughs> เอานะเพิ่นตัดหญ้าให้งัวพร้อมครับพี่น้องครับนี่ เอานี่อัน เอาไปงัวบ่พ่อ พ่อเลี้ยงควายบ้านไหนพ่อ
อยู่บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสงโอ้เอาไปขายตลาดอนูหันนะพ่อเด้อ
ครับ ไปกับเลี้ยงนาขายไปแล้วล่ะตัวหนึ่ง200,000
<laughs>
บาท
200,000 บาท โอ้นะครับแสดงว่าบ้านเฮาดีเนาะได้ขายงัวขายควายตัวละ200,000 บาทนะครับ
ดีอยู่
นะครับเอานะครับก็ถือว่า นี่ครับผมเฮ็ดตลาดนัดโคกระบือขึ้นมาพ่อว่ามีตลาดนัดโคกระบือดีป่ะพ่อเฮ็ดให้บ้านนี้มีการซื้อขายเนาะ
ดีอยู่ครับ
ดี
คือคน ผู้เป็นเลี้ยงควายนี่ เพิ่นสิได้รู้จักว่าราคาควายเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับพ่อที่ตามผมใช่ป่ะเนี่ย
เนาะ ติดตามทุก วิก วันพุธ
<laughs> ทุกวันพุธเลยนะครับเนาะเอานะครับก็คือผมกับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับแล้วก็ให้บ้านในประโยชน์ครับอยู่นี่นะครับ เอานะวันนี้ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพิ่นนะครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้นะครับก็ถือว่าเพิ่นร่วมกันพัฒนาครับเฮ็ดให้อำเภอเฮาสะอาดสะอ้านครับน่าอยู่นะครับ คืออ้อมนี่นะพี่น้องอ้อมหมดนี่เลยนะครับอยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ โอ้บ้านสำโรงคนคือหลายเดี๋ยวพ่อ คนมาหลายครั้งเนาะ
ครับครับผม
โอ้พี่น้องบ้านสำโรงนี่คนหลายคักนะครับ ตำบลห้วยเตยนะครับอยู่นี่นะครับ อ้าวสวัสดีครับแม่ อันนี้บ้านโนนงามเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้แต่ว่าตัวนี้ส้นตำบลห้วยเตยป่ะแม่
จ้าต้นตำบล
โอ้ตำบลห้วยเตยส้นนี่นะครับ เป็นแบ่งโซนกันนะครับในการทำความสะอาดครับพี่น้องอันนี้ตำบลห้วยเตยครับ ผู้ชายตัดหญ้าผู้หญิงกับกวาดหญ้าครับพี่น้องนะครับ โอ้นะครับภาพงามครับนี่ครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับก็ถือว่าได้รับความ ร่วมมือนะครับจากพี่น้องชาวบ้านเฮานะครับ อันนี้ครับท่านนายอำเภอก็ขี่รถจักรยานในการตรวจนะครับ เอานะครับก็ถือว่า เสียในบ้านเฮาสะอาดสะอาดนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตะกี้66พี่น้องเขาสิมาถ่ายภาพก่อนเฮ็ดและหลังเฮ็ดกันครับว่าสิสะอาดเท่าใดนะครับถือว่าอยู่นี่นะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับแล้วก็ โอ้นะครับ มาจอดเอาหยาเลยครับเนี่ย เอานะครับถือว่าได้ประโยชน์ทุกคนนะครับพี่น้องนะครับ